ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอ ความหมายของถ้อยคำ ความหมายของถ้อยคำนะคะ กลุ่มแรกวันนี้ เราจะตั้งคำตั้งว่า ขัดค่ะ คำว่าขัดนะคะ คำแรกค่ะ ขัดขวาง ความหมายก็คือ ทำให้ไม่สะดวก หรือทำให้ติดขัดค่ะ ขัดข้อง ความหมาย ไม่ยอมให้ทำ ไม่ตกลงด้วย หรือมีอะไรที่ติดขัดอยู่ค่ะ ขัดขา ความหมายคือ จงใจขัดขวางเพื่อไม่ให้ทำได้สะดวกค่ะ หรือใช้แทนชั่วคราว เป็นการแก้ขัดในการเล่นไพ่ เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ขัดขืน ความหมายก็คือ ไม่ประพฤติตามหรือไม่ทำตามค่ะ ขัดต่อไปนะคะ ขัดเขมร คำนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่นะคะ ความหมายของขัดเขมรนะคะ ก็คือ การถกเขมร ถกเขมรก็คือ นุ่งผ้าโจงกระเบน ดึงชายให้สูงร่นขึ้นไปเหนือเข่าค่ะ ขัดเขิน หมายถึง การที่เขามีความกระดากอายค่ะ ขัดแข็ง หมายถึง ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ขัดแข้งขัดขา ความหมายก็คือ จงใจค่ะ ที่จะขัดขวางเพื่อไม่ให้ทำได้สะดวก ขัดคอ หมายถึง การพูดแย้งขวางเข้ามาค่ะ โดยทำให้ไม่สะดวกต่อการพูด ขัดเคือง ความหมายก็คือ โกรธเพราะถูกขัดใจค่ะ ขัดจังหวะ ความหมายก็คือการแทรกเข้ามาในระหว่างร้องรำ หรือขวางเข้ามาค่ะ เพื่อทำให้ไม่ได้ทำหรือพูดได้สะดวกเหมือนเดิมค่ะ ขัดใจ ขัดใจค่ะ หมายความว่า โกรธเพราะทำไม่ถูกใจค่ะ หรือไม่ยอมที่ทำตามใจตัวเองค่ะ ขัดดอก หมายถึง การส่งลูกเมีย หรือค่าคนรับใช้แทนส่งดอกเบี้ยค่ะ อันนี้ใช้ในสมัยก่อนในอดีตนะคะ ขัดตมาด คำนี้ก็ได้ยินกันบ่อยนะคะ ความหมายก็คือ การนั่งขัดสมาธิ ใช้เป็นภาษาปากค่ะ ขัดตา ความหมายก็คือ ดูไม่ถูกตาค่ะ ดูไม่เหมาะกับตา ขัดในตา ขัดลูกหูลูกตา ประมาณนี้นะคะ ขัดตาทัพ หมายถึง ยกทัพไปตั้งชั่วคราว กันไม่ให้ข้าศึกรุกล้ำเข้ามาค่ะ เป็นการแก้ไขไปพลางๆก่อนนะคะ ขัดตำนาน ความหมายค่ะก็คือ สวดบทนำเป็นทำนองก่อนการสวดมนต์ค่ะ ขัดบทค่ะ ขับบท หมายความว่าการแทรกเข้ามาเมื่อคนที่พูดอยู่เขายังพูดไม่จบเรื่องค่ะ ต่อไปค่ะ ขัดเบา คำนี้นะคะ มักไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่ในสมัยนี้นะคะ ก็จะหมายความว่า ถ่ายปัสสาวะไม่ค่อยออกค่ะ คัดยอก หมายถึง เคล็ด แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดค่ะ ขัดลาภ ขัดลาภค่ะ หมายถึงว่า ทำให้ไม่ได้รับสิ่งที่เขาที่จะพึงได้รับในตอนนั้น หรือทำให้ไม่มีโชคค่ะ ขัดลำค่ะ ความหมายก็คือ อาการที่กระสุนปืนค้างอยู่ในลำกล้องค่ะ ส่วนคำว่าขัดลำกล้องนะคะ คำนี้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาปากก็จะหมายถึงการถ่ายปัสสาวะไม่ค่อยออกค่ะ จะเป็นภาษาปากที่ใช้กับผู้ชายนะคะ ขัดสมาธิ ความหมายก็คือการนั่งคู้เข่าสองข้างค่ะ ทำให้เข่าสองข้างแบะลงที่พื้น แล้วเอาขาไขว้กัน ทับฝ่าเท้าค่ะ ขัดหนัก คำนี้ค่ะ หมายถึง ถ่ายอุจจาระไม่ออกค่ะ ขัดห้าง ความหมายก็คือ ทำที่พักบนต้นไม้ในป่าชั่วคราวค่ะ ใช้สำหรับคอยเฝ้าดูเหตุการณ์ หรือว่าเป็นการดักยิงสัตว์ป่าค่ะ ขัดหู คำว่าขัดหูนะคะ หมายถึง ฟังแล้วมันไม่ถูกหูค่ะ ฟังแล้วไม่เพราะหู มาต่อกันนะคะ เรื่องความหมายของคำนะคะ ความหมายของคำต่อไปนี้ค่ะ คำตั้งจะใช้คำว่า คิดนะคะ คำตั้งคำว่าคิดคำแรกค่ะ คิดการใหญ่ ความหมายค่ะ หมายถึงการคิดจะทำการใหญ่ที่เกินตัวเองจะทำได้ค่ะ คิดคด คำนี้ค่ะ หมายถึงการคิดไม่ดีหรือคิดทรยศค่ะ ต่อไปค่ะ คิดค้น คำนี้ค่ะ หมายถึงการตริตรองเพื่อหาความจริง คิดตก หมายถึงพิจารณาจนเห็นจริงแล้วก็ปล่อยไปตามสภาพค่ะ คิดจนสำเร็จค่ะ คิดต่อไปนะคะ คิดบัญชี หมายถึงการแก้แค้นค่ะ คิดมาก คำนี้ค่ะ หมายถึงการคิดที่เกินกว่าเหตุ หรือการคิดที่ทำให้รู้สึกสะเทือนใจง่ายๆค่ะ คิดลึก หลายๆคนอาจจะเคยคิดลึกมาก่อนนะคะ หมายถึงคิดไกลเกินกว่าธรรมดาค่ะ และคิดเล็กคิดน้อย คำนี้ค่ะ หมายถึงการคิดละเอียดถี่ถ้วนจนมากเกินไปค่ะ ไม่ยอมที่จะเสียเปรียบใครเลย คิดไว ความหมายก็คือการคิดแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วค่ะ คิดสมบัติบ้า ความหมายก็คือการคิดมั่งมีค่ะ แต่การคิดมั่งมีนี้เป็นไปอย่างเลื่อนลอยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้จริงๆหรือไม่ คิดสั้น อันนี้ไม่ค่อยจะดีนะคะ หมายถึงการคิดทำลายตนเองค่ะ เพราะว่าหาทางออกไม่ได้ก็เลยคิดสั้น คิดหน้าคิดหลัง หมายถึงค่ะ การคิดอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบมากๆค่ะ คิดเห็นค่ะ หมายถึงว่า เข้าใจ คิดอ่าน หมายถึงการตริตรอง การหาทางแก้ไขปัญหาค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คิดถึง ความหมายก็คือการนึกถึง นึกถึงด้วยใจผูกพันค่ะ ทำผิดต้องโดนลงโทษ คิดถึงเธอโคตรๆต้องโดนอะไร ขอบคุณนะคะ ความรู้และที่มาจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับคำและความหมายของคำ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ